สวัสดีค่ะ jk พามาชมกับ Honda CR-V นะคะ คันนี้เป็นรถยนต์มือสองนะคะ Honda CR-V ปี 04 ตัวท้อป 2.0 ค่ะ ภายในลายไม้นะคะ 4 Wheel Gear Auto ภายในเป็นสีเบจสวยๆแบบนี้นะคะ มีลายไม้ด้วยค่ะ ตัดกันสวยงามมากเลยนะคะ กว้างขวางนั่งสบายใช้งานได้ดีค่ะ เครื่องดีเกียร์ดีนะคะ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลความร้อนนิ่งๆ วิ่งทางใกล้ทางไกลไปกันได้นะคะ ราคา 139,000 บาท รถยนต์ปี 04 นะคะ ช่วงล่างแน่นๆ ค่ะเลี้ยวสุดไม่ดังนะคะ แอร์เย็นแม็กสวยดอกยางหนาภาษีปี 67 ค่ะ พร้อมกับมี book service ให้ด้วยนะคะ กุญแจ 2 ดอกเป็นกุญแจรีโมทและกุญแจธรรมดานะคะ สีสวยค่ะ แต่ก็มีงานเก็บสีนิดหน่อยนะคะ มีตำหนิบ้างบางจุดตามสภาพรถยนต์มือสองค่ะ เชื้อเพลิง 2 ระบบ ทั้ง LPG และเบนซินนะคะ ประหยัดแน่นอนค่ะทุกท่าน ราคา 139,000 บาท ขายเงินสดอย่างเดียว สามารถเจรจาต่อรองได้นะคะ เล่มเอกสารมีให้ครบ รถอยู่แถวบิ๊กซีสะพานใหม่ค่ะ ท่านใดสนใจ CR-V คันนี้นะคะ ไปดูตัวจริงไปทดลองขับติดต่อคุยกับผู้ขายได้เลย ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ